อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้ผมรายงานจาก จังหวัดระยองนะครับ พามายังที่แห่งหนึ่งสถานที่ที่อยู่แถวนี้ มีคนแจ้งมาว่าพบม้าสายพันธุ์จากประเทศแอฟริกานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมาอยู่ที่ตรงนี้ แต่จากเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมีพายุเข้ามาม้าที่อาจจะพลัดหลงมาจากที่อื่น ซึ่งเราสำรวจดูแล้วว่า ลักษณะสายพันธุ์เป็นพันธุ์อัลเซเชียนนะครับ มาจากแอฟริกาแน่นอนเราตรวจสายพันธุ์มาแล้วนะครับ จากคำให้คำปากคำของชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่า เมื่อก่อนนี้ยังไม่เคยมี เจ้าม้านี่มาอยู่แต่หลังจากเมื่อคืนที่มีพายุเข้าที่จังหวัดที่บริเวณนี้ มีเสียงฟ้าผ่าสองครั้ง ก็ได้ปรากฏม้า สีดำคือสีน้ำตาลเข้มกับสีขาวนะครับสองตัวนี้ในพื้นที่นี้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากนะครับ ถ้าไง เดี๋ยวผมจะ ไปสอบถามชาวบ้านแถวนี้ให้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนในบ้านไป ตามผมมา
เพื่อ
ทำสารคดีไง
แม่งโคตรเบลอแม่งไม่โฟกัสด้วย
ใครดีวะ ไอโอ๊คมึงแหละ ใครดิ ไอโอ๊คยืนนี่เลยนี่ท้ายรถ ถ่ายยังยัง
โอ้มัน
ถ่ายต่อถ่ายต่อ
มัน มันไม่คัดอยู่แล้วเดี๋ยวไปตัดออกก็ได้
โอ้ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
เออมันถ่ายตลอดเวลา
อ่าพอดีผมเจอน้องที่อยู่แถวนี้ครับน้องอยู่ตรงที่ไหนครับ
บริเวณแถวนี้ครับแต่ว่า
อ่าเมื่อคืนนี้น้องได้เห็นม้าสองตัวนี้ไหมครับ
เห็นอยู่
เมื่อก่อนนี้ยังไม่เคยมี เจ้าม้านี่มาอยู่
เห็นอยู่
อ๋อเห็นอยู่เหรอ แล้วก็บอกว่า โอเค จบแค่นี้ครับ อัลเซเชียนนะครับ